สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ มาดูมาดูมาดูว่านี่คือตัวอะไรนะคะ มีเพื่อนอยู่ในมุ้งด้วยนะ <laughs> มันเข้ามาอยู่ในมุ้งมันมาไต่หลังมุ้งนะ แล้วตอนนี้มันก็มาไต่ลงมาด้านข้างๆนะ ตอนแรกป้าดาว่าจะไม่ถ่ายนะ ทางนู้นนะคะ ก็มีจิ้งจก จิ้งจกจิ้งจก ให้ดูว่านี่มีจิ้งจกนะ จกจะมาร้องจุกจุกนะ ตอนป้าดาไลฟ์สดนะ อันนี้อันนี้เพื่อนเพื่อนหรืออะไรดีนะคะ มาทุกวันเลยนะ เอาออกไปนอกมุ้งแล้ว ก็ยังเดินเข้ามาถูกอีกนะ ไม่รู้มีที่ไหนเปิดอีกนะ โอ้ยเนาะ นะ อ่ะให้ดูใกล้ๆเลย ให้ดูใกล้ๆเลย มันมองไม่ค่อยเห็นมันถ่ายออกนอกหน้าต่างเนาะ ถ่ายออกทางนี้ก็ได้ อ่ะถ่ายทางนี้นะ ขนาดป้าดาอยู่ในมุ้งนะคะ อันนี้นะคะ ยุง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  ตรงไหนเนาะยุง อ่ะบินไปแล้วนะ ยุงก็บินไปแล้วโอ้โหเพื่อนเต็มห้องเลย เต็มมุ้งเลยนะคะ ยุงหายไปแล้ว อ่ะเดินเดินเดินนะคะ ดูซิเขาจะไปไหนต่อนะคะ จะไปไหนต่อ โอ้โหนะคะเมื่อกี้ไต่หลังมุ้งเลยนะคะไต่ข้างบนเลย อ่ะเลี้ยวขึ้นนะคะเลี้ยวขึ้นนะ นะ แต่เลี้ยวไปไหนเนาะนะ นะ ดีนะเป็นตัวเล็กก็เป็นตัวใหญ่นะป้าดากระโดดหนีแล้วนะป้าดาไม่ได้กลัวตัวเล็กป้าดากลัวตัวใหญ่ นะ อ้าวไปไหนจ๊ะทักทายกันหน่อยไหมจ๊ะ ทักทายกันยามเช้านะคะโอ้โห นะคะ ไปทางไหนดีเนาะ อ่ะแล้วขึ้นใหม่นะ ขึ้นไปด้านบนด้านบนนี่เป็นหลังมุ้งนะคะ อ่ะ ป้าดา ยังไม่ตื่นตื่นแล้วนะคะก็นอนเล่นอยู่บนที่นอนต่อโอ้ยมีผีเสื้อด้วยนะคะโอ้โหมีทุกอย่างนะ <laughs> ในห้องนอนนี่มีทุกอย่าง เมื่อวานเห็นเขียดตะปาดด้วยนะคะในห้องนี้นะคะแล้วก็มี อึ่งนะคะมีอึ่ง บางวันก็มีคางคกกระโดด แล้วก็ล็อกอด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 นะ ป้าดาถาม มันเสียงอะไรถามลุงเสือมันเสียงอะไรร้องลุงเสือบอกคางคกเอ้ยคางคกนะคะ แม่นางอุทัยเทวีของป้าดานะ ดูดูโอ้มาทางนี้ชัดหน่อยตรงนู้นมันย้อนแสงเนาะมองไม่เห็นนะ อ่ะจะเดินทางไปไหนคะอ๋อไปผีเสื้ออยู่นอกมุ้งนะคะเข้ามุ้งไม่ได้แต่ อ่าตัวนี้นะคะไม่รู้รู้ทางเข้าทุกที่นะคะไม่รู้ตรงไหนนะเขาก็ไต่เข้าไปเรื่อยเจอทางเข้าก็คง เลื้อยเข้ามานะ เหมือนผีเสื้อเนาะผีเสื้อมันจับอยู่ตรงนี้ โอ้ยเนาะ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดูสิเขาจะไปตรงไหนนะ ดูจะไปตรงไหนอีก โอ้ยโอ้ย โอ้ย ขึ้นด้านบน ป้าดาถึงต้องทำบ้านสูงๆเพราะอย่างนี้นะคะ <laughs> มันไต่มานอนเป็นเพื่อนเรากลางคืนเนาะ โอ้ยเป็นไต่ย่าน อันนี้เป็นบ้านสวนแท้ๆเลยนะคะ แสดงว่าบ้านสวนเรานี้ไม่มีสารเคมีจริงๆนะคะ มันถึงไม่มีมีสรรพสัตว์เยอะแยะนะคะข้างนอกมุ้งนะ มองเห็นไหม มองนอกมุ้งนอกมุ้งเป็นตรงไหน เห็นยุงไหมคะ ยุงมันก็พยายามจะเข้ามาหาป้าดาเห็นไหม นะอันนี้มันอยู่นอกมุ้งนะคะ อยู่นอกมุ้ง เนาะพยายามอยากจะเข้ามาหาป้าดามากๆเลยนะ นะ พยายามจะมาหาป้าดานะ ไปไหนแล้วไปตรงนี้ ไม่เอาเรามาดูตัวนี้ต่อ โอ้ยขึ้นหลังคาแล้วนะคะ ขึ้นหลังคามุ้งแล้วนะคะ อ้าว โอ้โห ท่านจะเดินทางไปไหนต่อคะนะ ท่านจะเดินทางไปไหนต่อนะคะ อันนี้หลังคามุ้งประดานะ นะ ดูสิ ท่านจะเดินทางไปไหนนะคะ ป้าดาจะถ่ายสักแปดนาที กว่าๆนะ ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปไหนต่อ ดูสินะ โอ้ย เมื่อยแขนอ่ะเอาครั้งนี้ ดูสิจะเดินทางไปไหน นี่ก็ตามมาอยู่ค่ะ นี่นะตามมา อยู่ภายนอกนะเนี่ย พยายามจะเข้ามากัดป้าดาให้ได้เลยเนี่ยเขาเข้ามาไม่ได้นะคะ ไหนแล้วอะ เข้ามาไม่ได้อะพยายามเห็นป้าดาพยายามจะวิ่ง บินเข้ามาเลย อ่ะดูตัวนี้ไปไหนต่อแล้ว อ่า ตัวนี้ก็เห็นมือป้าดานะเห็นมือป้าดาไปไหนแล้วนี่นะเห็นมือป้าดาพยายามจะบินเข้ามาเกาะมือป้าดานะแต่เข้ามุ้งไม่ได้ ไปไหนนี่ เดี๋ยวป้าดาจะให้เขาออกนอกมุ้งแล้วนะถ่ายจบก่อนดูที่ว่าเขาจะไปไหนต่อนะ ป้าดาก็ออกนอกมุ้งไปตลอดนะแต่ไม่ได้ออกนอกบ้านนะคะเพราะมันเป็นกลางคืนเมื่อเมื่อกลางคืนป้าดาเจอทีแล้ว ป้าดาก็ เอาเขาออกนอกมุ้งไปเขาก็ยังหาที่เข้าได้ใหม่นะ โอ้ยเนาะนะ อ่ะไปไหนนี่แปดนาทีแล้วนะคะป้าดาหยุดก่อนเดี๋ยวจะเอาเขาออกนอกมุ้งนะคะบางทีเขาเขาก็เดินเขาก็เดินผ่าน ละป้าดาไปเลยนะแต่เดินหลังมุ้งนะคะ <laughs> ป้าดาต้องเอาลงแล้วเมื่อคืนตกใจ นะคะ คลิปนี้นะคะถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา แชลแนล ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ